ติดตามข่าวกันหน่อยเร็วบ้านเมืองนี้เป็นของเราคนเดียวใช่ไหมไม่ใช่เป็นของเราทุกคนไปกันที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนโอ้โหเมื่อวานมันมากคนนี่ฉันเล่าก่อนคนดู TikTok @แนวหน้า V3 ฉันคลิปที่เล่าเรื่องตำรวจไปเยี่ยมตำรวจและตำรวจขอให้ตำรวจถอนฟ้องเศรษฐาจากปปช.
อดีตตำรวจ
อดีตก็อดีตทั้งคู่แหละ
อ่านะ <laughs> ไม่อดีตตำรวจที่ถูกถอดยศเอาใหม่
ไม่คือ
นะ
อดีตตำรวจเนี่ยไปเยี่ยมอดีตตำรวจที่ถอดยศที่ชั้น
อ่า
14 โรงพยาบาลตำรวจ
อ่าฮะ
ซึ่งแสดงว่าไม่ป่วยจริง
อืม
ช่วยเหลือตัวเองได้เพราะยังมีสติสัมปชัญญะที่จะขอให้อดีตตำรวจบอกว่าไปถอนฟ้องเศรษฐาจากปปช.ให้หน่อยเขาบอกว่าไปเข้าสู่กระบวนการแล้วบอกไม่เป็นไรไปถอนฟ้องแล้วเดี๋ยวเรื่องปปช.
อืม เดี๋ยวจะไปวิ่งเอง
ไปวิ่งเองหนึ่งคุณเป็นทักษิณคุณเป็นนักโทษคุณยังอยู่ในช่วงเวลาการนับโทษแล้วคุณจะไปวิ่งกับปปช.เรื่องอะไรปปช.ต้องออกมาแถลงนะถ้าปปช.ไม่แถลงปปช.เชี่ย
ครับ อืมครับ
พูดเลยจะพูดตรงเลย
อืม
ไอ้คนที่พูดว่าวิ่งปปช.ได้ตอนนี้มีล่ามอีก2 คนแล้วนะ
อ่า
อดีตโจ๊กก็พูดนะอดีตโจ๊กก็พูดนี่อดีตทักษิณพูดอีกนะ
อืมครับ
แล้วปปช.
ทำไม
จะเป็นองค์กรอิสระที่คนเขานับหน้าถือตาได้อย่างไรถ้าคุณไม่ออกมาพูดฉันพูดถูกไหม
อ่า อืม
เข้าใจที่ฉันพูดไหมจ้องตาแตกเลยอันที่หนึ่ง
อืม อืม อ่า
อดีตตำรวจขอร้องอดีตตำรวจว่าให้ไปถอนฟ้องเศรษฐาจากปปช.หน่อยอดีตตำรวจบอกว่าได้สิเพราะเมื่อเช้านี้เองก่อนที่จะมาเยี่ยมท่านเนี่ย
อืม อืม อืม
อดีตนายกทึ่งหนีออกไปทางช่องทางธรรมชาติอ่ะยิ่งลักษณ์โทรศัพท์มาขอร้องให้ถอนฟ้องเศรษฐาออกจากปปช.
อืม
คำถามฉันคือหนึ่งคุณทักษิณ
อืม
ปากพล่อยอยู่แล้วแกอยากจะถอนให้ใครไปทำอะไรก็ทำได้อยู่แล้วเพราะแกไม่สนใจหาเหวอะไรในประเทศนี้อยู่แล้วแกสนใจตัวแกเอง
ครับ
หนึ่งนะสองคุณทักษิณพูดเลยว่าเขาพูดกับปปช.ได้จริงไม่จริงว่ามา
อ่า
จริงไม่จริงว่ามาปปช.จริงไม่จริงพูดมาสาม ยิ่งลักษณ์อยู่เมืองนอกคุณแสลนแตนอะไรเขาด้วยฮะ
อืมอืม
คือถึงโทรศัพท์มาบอกว่าให้ไปถอนฟ้องเศรษฐาคุณไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเศรษฐาคุณเป็นอะไรกับเศรษฐาเป็นเพื่อนเศรษฐาเพื่อนสนิทเศรษฐาเป็นญาติสนิทเศรษฐาไม่ใช่ญาติสนิทเศรษฐาเป็นคนใกล้บ้านกันอยู่ในซอยเดียวกันเรียนรุ่นเดียวกันหรือว่าอยู่ในวิทยาลัยเดียวกันหรือว่าไปเรียนต่างๆนานาด้วยกันคุณเป็นอะไรกับคุณเศรษฐาคุณถึงต้องไปยุ่งกับชีวิตคุณเศรษฐาเขาเมียเขายังไม่ยุ่งเลย เฮ้ยคนดูเยอะเว้ย
อ่า อ่า
ฉันอัดคลิปฉันเป็นอัดคลิปครั้งแรกเลยนะลงในแนวหน้าวีสาเพราะจ๊อกมันกลัวฉันอัดคลิปแล้วพัง
อ่า อ่า อ่า
แนวหน้าวีสามันพังมันก็ไม่ฉันไปยุ่งด้วยเมื่อวานฉันอัดนี่โอ้ยคนแชร์กันยับ
อืม
คอมเมนต์เพียบ
อืม
เจ๊พูดถูก
อืมคอมเมนต์เขาตอบไหมว่าคุณเป็นอะไรกัน
คอมเมนต์ตอบมาเสร็จเลย
เขา เขาตอบไหม ให้ไปอ่านคอมเมนต์เอาเอง ว่าเขาคิดว่าเขาเป็นอะไรกันอ่า
อ่ะถูกไหมอ่ะ
อ่า
ท่านผู้ชมถูกไหมอ่ะทั้งจอ PSI 77น่ะ
อ่า
เป็นอะไรกันน่ะอย่างเงี้ยพี่โทรศัพท์สมมุติพี่อยู่ลอนดอน
อ่า โอ้เห็นไหม
ฮัลโหลพี่คะช่วยถอนฟ้องคุณเศรษฐาหน่อยเป็นอะไรกับเขาอ่ะ
อ่า
ฉันก็ต้องดีแคลร์ให้ได้ฉันเป็นอะไรเขาฉันเคยเรียนวิทยาลัย N ปปรอกขคคงด้วยกันค่ะ
เป็นลูกบ้านหรือเปล่าฮะ
เป็นลูกบ้าน
เคยไปซื้อบ้านที่หมู่บ้านเขาไหม
คอนโด ข้างบ้านกัน
ข้างบ้านไหมเออ
สนิทกันเพราะเราตากผ้าเขาไม่เคยมาที่เราตากผ้าหน้าบ้านฉันฉันชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ใช่ไหมหรือฉันชอบเขา
อืม อืม
หรือฉันรักเขา
อืม
เธอชอบเขาในฐานะอะไรเธอรักเขาในฐานะอะไรเธอเป็นอะไรกับคุณเศรษฐาเธอเล่าฉันฟังซิส่วนเรื่องคุณทักษิณเนี่ยซึ่งเมื่อเช้าคุณเปลวสีเงินด่าคุณทักษิณเละเลยเนี่ย
ครับ อืมครับ
เรื่องนี้ฉันไม่ได้สนใจประเด็นนี้เลยเพราะคุณทักษิณเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ อืม
แล้วเขาจะเป็นอย่างนี้จนตาย
อืม
จนลงในโลงอยู่ในโลงเขาก็ยังเป็น จนเผาแล้วเหลือแต่กระดูกยังเป็นจนเอากระดูกรวบแล้วเนี่ยแล้วไปทิ้งลงแม่น้ำน่ะนั่นแหละหยุด
อืม
เข้าใจป่ะ
อืม
อยู่ในโลงยังเป็นเลยอ่ะเผลอๆผีแม่งพูดได้อ่ะ
อืม อืม
จะเอานู่นจะเอานั่นจะเอานี่อ่ะใช่ไหมถูกไหมฮะ
อืม
พี่น้องที่ดู PSI 77 เข้าใจใช่ไหมฮะเข้ามากดในนี้กันหน่อยแล้ว มาดูเป็นอะไรกันก็บอกมาคุณมอนแมมคุณมอนแมมบอกเป็นอะไรกันก็บอกมา
อืม อ่า ตัวอืม
มอนแมม
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เมียเขาเพิ่งโพสต์
นะ
ครบรอบแต่งงานนะ ยินดีด้วย
เออ
ครบรอบแต่งงานปีที่เท่าไหร่อ่ะ อ๋อเอื้ออาทรชั้นทีบ้านเหรอจ๊ะ <laughs> เอื้ออาทรชั้นที มีคนโพสต์ท่อนนี้มาเอื้อ
อ๋อ แหมผมก็นึกว่าเอ๊ะมันชื่อเพลงอะไรวะต้องไล่เนื้อสักสองสามท่อนอ๋อ ฉันรักผอเขาเหรอ
เอื้ออาทรชั้นดี
อ่าครับ
<laughs> ร่วมเรียงเคียงใจค่ะ
เป็นพี่น้องเนาะเป็นพี่น้องกันอ่า
ต่อภาคสอง บ้านเรามีคนไม่บ้านเรา
ครับ
มีกฎหมายไม่ได้ครับพังหมดพี่ปอง
อืม
35 ปีค่ะพี่ปองคุณพิภาพัฒน์อ๋อแต่งงานกันมา35
ครับ
ปีแล้วเหรอฮะ
โอ้ครับ ยินดีด้วยครับก็ดีแล้วนะฮะอืม